สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เงื่อนไขหย่า แบ่งสินสมรส แอฟ-สงกรานต์ สินสมรส แอฟ-สงกรานต์ เรียกได้ว่าหลายคนต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับสงกรานต์เตชะณรงค์และแอฟทักษอรที่ตั้งแต่ทั้งคู่ตัดสินใจยุติชีวิตคู่และเดินตามทางของตนเอง โดยแอฟก่อนแต่งงานมีสมบัติมากมายอยู่แล้ว ตอนนี้แม้ได้หย่าขาดจากกัน แอฟน่าจะเคลียร์เงินจากกองสินสมรสกับสงกรานต์จบไปแล้ว แบ่งกันอย่างลงตัว แว่วว่าสินสมรสแอฟน่าจะได้เยอะอยู่นะคะ ไม่น่าจะแปลกใจอะไร เพราะช่วงที่รักกันดีช่วยกันทำมาหากิน ได้เงินมหาศาลจากการขายหมู่บ้านหลายโครงการและพวกอสังหาริมทรัพย์อีกเพียบ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ